สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครอง ในเรื่องของการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ ผู้ที่ย้ายเข้ามามีชื่อในทะเบียนบ้าน ในเขตพื้นที่ในการเลือกผู้ใหญ่บ้าน ก่อนที่จะมีการเลือกเป็นเวลา 3 เดือนนับถึงวันเลือกตั้งเนี่ย จะถือว่าผู้ที่ย้ายเข้ามาเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านโดยชอบด้วยกฎหมายทุกกรณีหรือไม่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้มีแนวคำพิพากษาในคดีนี้นะครับ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 866/2563 คุณผู้ชมสามารถสืบค้นรายละเอียดแนวคำพิพากษามาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ โดยในข้อสรุปเรื่องนี้เนี่ย ก็คือมีกรณีที่การเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มีการย้าย เข้ามามีชื่อในทะเบียนบ้านในพื้นที่ในการเลือกผู้ใหญ่บ้านก่อนการเลือก นับถึงวันเลือกตั้งเนี่ยเป็นเวลา 3 เดือน นะครับ จะถือว่าผู้ที่ย้ายเข้ามาเนี่ย จะมีสิทธิ์ในการเลือกผู้ใหญ่บ้านโดยชอบด้วยกฎหมายทุกกรณีเลยหรือไม่ คำตอบในเรื่องนี้นะครับศาลวินิจฉัยว่าไม่ถือเป็นผู้มีสิทธิ์ชอบด้วยกฎหมายทุกกรณีนะครับ เหตุผลก็เนื่องจากว่าการย้ายที่จะถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้าน นั้นเนี่ยจะต้องมีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงภูมิลำเนาหรือว่าถิ่นที่อยู่อย่างแท้จริงนะครับย้ายเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือภูมิลำเนาอย่างแท้จริงมิใช่การย้ายเพื่อหวังผลคะแนน ซึ่งทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบในระหว่างผู้สมัคร เมื่อมีการย้ายบุคคลเข้ามาในพื้นที่โดยมีพฤติการเพื่อหวังผลการเลือก และส่งผลต่อคะแนนของผู้ได้รับเลือก ย่อมถือว่าเป็นการกระทำโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ซึ่งอาจจะส่งผลให้หมดสิทธิ์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการย้ายเข้ามาเนี่ยถ้าไม่ใช่วัตถุประสงค์ ที่จะ เข้ามาอยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงภูมิลำเนาเนี่ย เป็นไปอย่างแท้จริงนะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกผู้ใหญ่บ้านโดยชอบด้วยกฎหมายในทุกกรณีนั่นเอง